สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูไพ่ยิปซีนะครับ ประจำเดือน กุมภาพันธ์ <coughs> ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ของชาวราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษนะครับ คนที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมปี 2564 นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยต่อจากเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ย เป็นยังไงบ้าง การงาน การเงิน ความรัก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ขอให้ชาวราศีเมษตั้งจิตหน้าจอเป็นเวลาครึ่งนาทีนะครับ แต่ Admin ทำการหยิบไพ่ขึ้นมา10 ใบ เรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 เนี่ย ต่อจากเดือนมกราคม 2564 ที่ผ่านมาเนี่ยครับจะมีเกณฑ์ชะตาเกณฑ์ชีวิตเป็นยังไงบ้าง นะ เกณฑ์ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 นะครับของชาวราศีเมษไพ่ที่ท่านได้ในไพ่ใบแรกคือ Queen of the Pentacle นะครับไพ่ ราชินีแห่งเงิน ราชินีแห่งความร่ำรวยหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าไพ่ จะว่าเป็นไพ่ของเศรษฐีนีเลยก็ได้นะ ตอนนี้ถือว่าเปิดมาในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยปี 2564 เนี่ยครับ ของชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างคล่องตัวเลยนะ ผมก็ใช้คำว่าคล่องตัวแล้วกันนะ ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีทรัพย์มากมีโชคมีลาภมีทรัพย์มีเงินทองไหลมาเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ปี 2564 เนี่ยถือว่า ไพ่ The Queen of Pentacles เนี่ยจะมีโชคลาภไปนะลองดูโชคลาภเรื่องการเงินเนี่ย อันนี้พูดในเรื่องอย่างนะของคนที่ค่อนข้างเล่นหุ้นด้วยขอพูดเรื่องนี้หน่อยในการไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยลองซื้อหุ้นลองช้อนหุ้นดูนะ มีโอกาสได้กำไรเทกำไรได้ดีแล้วก็ลอตเตอรี่อะไรเนี่ยลองเสี่ยงโลกเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูเนี่ยจะมีลาภก้อนใหญ่เข้ามาและการเงินการวางแผนเนี่ย ของไพ่ The Queen of Pentacles เนี่ยการวางแผนเรื่องการเงินเนี่ยจะได้รับการตอบรับกลับมาดีนะครับของผู้ที่วางแผนว่าจะพัฒนา ระบบการเงินระบบการค้าของท่านกิจการของท่านเนี่ยก็จะมีการพัฒนาอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างน่าพอใจอยู่ในระดับพอสมควร เพราะไพ่ The Queen of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่ราชินีแห่งเงินค่อนข้างจะให้คุณทางด้านการเงิน ถือว่าให้ทางด้านการเงินจะมีทรัพย์มากในช่วงนี้มีเงินทอง จะมีเงินมีทองไหลเข้ามาไหลมาเทมา กิจการการค้าช่วงนี้ของชาวราศีเมษอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างติดต่อเจรจาการค้าขายก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จ ในจังหวะที่น่าพึงพอใจนะครับแล้วก็ การเจรจาธุรกิจการค้าของชาวราศีเมษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี64เนี่ยถือว่าจะประสบความสำเร็จ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างพึงพอใจอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็จะมีโชคมีลาภ เข้ามาในระดับหนึ่งแต่เรื่องความรักเนี่ยขอพูดที่หนึ่งนะของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ Queen of the Pentacle เนี่ยราชินีแห่งเงินราชินีแห่งเหรียญ ไพ่นี้จะบอกเลยว่าจะเด่นด้านการเงินแต่ความรักนี่ก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ ถือว่าเป็นหญิงแกร่งอ่ะ เป็นหญิงแกร่งหญิงที่มีความสามารถหญิงความพยายามไม่สนใจเรื่องความรักความใคร่นะ ก็เน้นเรื่องการเงินเป็นหลักก่อนในช่วงนี้จะมีการเงินมีโชคมีลาภเข้ามานะคนรอบข้างนำโชคนำลาภมาให้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564ฟังให้ดีนะครับของชาวราศีเมษจะมีโชคมีลาภเข้ามาในช่วงนี้การเจรจาธุรกิจการค้าเนี่ยจะมีความไหลลื่นคล่องตัว แล้วก็ บุคคลในองค์กรธุรกิจในธุรกิจเอกชนทำงานในรัฐวิสาหกิจในแวดวงเอกชนก็ดี จะได้รับการตอบรับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้คอยดูนะจะมีข่าวดีเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 ไพ่ใบที่2ไพ่ เจ็ดไม้เท้า ไพ่เจ็ดไม้เท้าบ่งบอกว่าสถานการณ์ในช่วงของคุณเนี่ย ได้ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยความยากลำบากต่อสู้ด้วยตนเองนะไพ่ก็บอกเราเป็นไพ่ของไพ่เจ็ดไม้เท้าผู้หญิงถือไม้เท้าท่าทางขึงขังเนี่ย บ่งบอกกันเลยว่าได้ต่อสู้ในสังเวียนต่อสู้กับศัตรูเนี่ยศัตรูก็คือว่าการบริหารงานคนในองค์กรของท่านต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่ถาโถมเข้ามาเนี่ยสุดท้ายก็ได้รับชัยชนะได้รับความประสบความสำเร็จเป็นที่ชื่นชอบ ได้รับเกียรติยศชื่อเสียงเป็นที่ชื่นชอบแก่คนในองค์กรเพื่อนร่วมงาน จะให้ค่าให้ความสำคัญคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเพราะคุณเป็นคนที่1มีความจริงใจในการทำงานเป็นคนที่มีความทุ่มเทไม่หย่อแหย่2ปรากฏช่วงนี้ เรื่องคุณจะมีจังหวะเรื่องการเงินมีคนจะมาเสนอโปรเจกต์งานให้คุณให้ทำนั่นทำนี่อยู่ที่ว่าคุณจะโอเคทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองและคุณจะมีโชคลาภเรื่องการเงินเข้ามาในช่วงนี้เลยนะ2ใบปรากฏว่าการงานคุณเนี่ยถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง สิ่งที่คุณประสบสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากตัวคุณเองนะที่มุมานะบากบั่นทำมาด้วยความพยายามไปได้ครับช่วงนี้ลองดูนะ ส่วนท่านที่เล่นหุ้นที่เล่นหุ้นอยู่ Admin ก็ไม่ได้เก่งมากนะเรื่องนี้เรื่องหุ้นเรื่องอะไรลองดูนะ อาจจะได้กำไรในช่วงนี้แล้วก็ลอตเตอรี่สำหรับคนที่ต้องการโชคลาภในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องโชคลาภเข้ามา อาจจะมีการติดต่อระยะไกลแล้วก็ สำหรับคนที่มีที่ดินมีทรัพย์สินมีมรดกคนนี้อาจจะ รับข่าวดีเรื่องการติดต่อการซื้อขายนะซื้อที่ซื้อทางคนที่ประกาศขายที่ขายทางเนี่ยอาจจะขายได้กำไรก้อนใหญ่เข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับ ต่อไปนะเรามาดูกันว่าไพ่ตำแหน่งที่3มัน สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังไว้ของชาวราศีเมษเป็นยังไง เนี่ยครับ ช่วงนี้ชาวราศีเมษบอกนะเรื่องการเงินเนี่ยเด่นนะ เพราะว่า ไพ่ที่ได้คือไพ่9เหรียญ การเงินชาวราศีเมษในตอนนี้ถือว่าโดดเด่นมากนะครับจะมีเงินมีทองเข้ามาแล้วก็ นอกจากเงินทองเนี่ยจะมีชื่อเสียงด้วยนะ เพราะว่าการทำธุรกิจการค้าเนี่ยก็ดีตรงนี้เด่นมากเรื่องการค้าการขายคุณทำเนี่ยหนึ่งคุณสามารถทำกำไรกอบโกยผลผลิตผลกำไรเข้ามาในกระเป๋าก็ได้เนี่ยต่อไปคุณก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของคนในแวดวงธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่หรือแม้กระทั่ง คนทำงานในองค์กรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจเอกชนราชการก็ดีอ่ะคุณเป็นที่ยอมรับนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้มาเนี่ยอย่างเช่นไพ่9เหรียญเนี่ยคุณได้มาในตัวคุณเองเนี่ยต่อไปผมบอกอย่างที่ผมพูดไปเดือนที่แล้วนะไพ่นี้ขึ้นมาเนี่ยในเดือนนี้มันจะเด่นชัดกว่าเดือนกุมกว่าเดือนมกราคมของชาวราศีเมษเนี่ยหนึ่ง คุณจะมีตำแหน่งในช่วงเดือนนี้ไปเป็นว่าที่ตำแหน่งหรืออำนาจหรือบุคคลที่รับราชการก็ดีเนี่ยมีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ จากใน10ปรับเป็นในจากใน10เป็นในร้อยก็จะมีในช่วงระยะเวลาใกล้นี้เรียกว่าเป็นไพ่แห่งการพัฒนาการก้าวหน้าในสายงานสายอาชีพ9เหรียญ แล้วก็การมีการปรับฐานเงินเดือนให้สูงขึ้นนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตำแหน่งถึงแม้ว่าบางอาชีพก็ดีบางงานที่คุณทำเนี่ยตำแหน่งหน้าที่อาจจะอยู่ที่เดิมแต่ว่าอาจจะมีการปรับแต่งเงินเดือนที่สูงขึ้นกิจการการค้าของคุณเนี่ยก็จะมีการออกดอกออกผลขึ้นมา บอกก็เลยว่ารายรับจะ รับมากกว่าจ่ายรายรับมากกว่าจ่ายจ่ายอาจจะน้อยลงรายรับมากจะมากขึ้น ได้เก็บเงินได้เก็บหอรอมริบแต่ช่วงนี้บอกเลยว่า ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยให้คุณและให้โทษอย่างหนึ่งคุณอย่าไปเซ็นเอกสารหนึ่งเอกสารนะครับอย่าไปทำเรื่องการเซ็นค้ำเอกสารเงินกู้เงินอะไรเนี่ยเพราะจากการที่คุณมีเครดิตมากๆเนี่ยบางคนอาจจะมารบกวนให้คุณเหมือน ไปค้ำประกันไปเซ็นกู้ไปอะไร อย่าทำนะครับเพราะว่าอาจจะมีการผิดพลาดได้อาจจะเป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาลในอนาคตได้ ไพ่3เหรียญไพ่9เหรียญไพ่ใบที่3เนี่ยไพ่9เหรียญประกอบกับไพ่ The Queen of Pentacles และ7ไม้เท้าเนี่ยถือว่าการงานการเงินอยู่ในสิ่งที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ปี2564ที่จะถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย ถือว่าไปได้ดีเลยนะครับเรื่องการงานการเงินให้ค่อยคิดค่อยทำนะครับมันจะไหลลื่นไปเรื่อยช่วงนี้ เรามาดูไพ่ตำแหน่งที่4นะครับ ว่าเป็นยังไงที่ผ่านมา เนี่ย ไพ่ตำแหน่งที่4 Page of Cup ไพ่เด็กถือถ้วยไพ่นี้บ่งบอกเลยว่า ในอดีตที่ผ่านมาของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมีคนที่มีความฝันมีคนที่มีความมุมานะคนตั้งใจจะทำสิ่งใดและก็จะเอาให้สำเร็จ บางทีสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณไม่ค่อยได้ปรึกษาคนรอบข้างก็ดีคุณคิดอยากจะทำก็ทำเหมือนอย่างเด็กอะ อยากได้อะไรก็ได้นะอยากทำอะไรก็ทำคือไม่ต้องปรึกษาใคร มันก็ทำให้คุณบอกเลยว่าล้มลุกคลุกคลานล้มลุกคลุกคลานสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างเนี่ย เกิดความเบื่อหน่ายเกิด ความทุลักทุเลที่ผ่านมาแต่ในอดีตที่ผ่านตรงนี้ของคุณเนี่ยไพ่ตำแหน่งนี้มันบ่งบอกเลยว่า มันก็เป็นเหมือนครูบาอาจารย์นะเป็นประสบการณ์ที่สั่งสอนให้คุณรู้ว่าอันไหนควรปรับเปลี่ยนอันไหนควรแก้ไข มันก็บ่งบอกถึงกับปัจจุบันและไปอนาคตว่ามันทำให้คุณเนี่ยเกิดความแข็งแกร่ง อันไหนที่เป็นข้อด้อยข้อได้เปรียบข้อด้อยในคุณนำมาพัฒนาตัวเองเนี่ยจนคุณสามารถมีศักยภาพการพัฒนาให้ดีขึ้น สามารถพัฒนาองค์กรในบริษัทที่คุณทำเนี่ยให้มีความก้าวหน้าให้เป็นที่ยอมรับของ เพื่อนร่วมองค์กรหรือคนที่ทำมาค้าขายก็ดีคนทำกิจการค้าธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็สามารถ พัฒนาให้ตัวเองมีศักยภาพที่สูงขึ้น ที่เก่งขึ้นเป็นที่ยอมรับของ ของผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นที่น่าเชื่อถือของใต้บังคับบัญชาขึ้นตรงเนี้ย แล้วก็ทำให้การเงินออกดอกออกผลขึ้นมาดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับไพ่ตำแหน่งที่4บ่งบอกถึงอดีตที่ บ่งบอกถึงอดีตที่ผ่านมาของเจ้าตัวนะของชาวราศีเมษก็ล้มลุกคลุกคลานมาอยู่มากพอสมควรถลอกปอกเปิกขึ้นละนะ รู้ผิดรู้ถูกไปพัฒนาตัวเอง จาก เด็กเล็กเนี่ยจนพัฒนาเป็นผู้ใหญ่มีความแข็งแกร่งมีความแกร่งกล้า ต่อไปเรามาดูไพ่ตำแหน่งที่5ที่6กันนะครับ ก็ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นต่อไป เนี่ยช่วงนี้เด่นมากนะไพ่เหรียญออกมาเยอะมากของชาวราศีเมษ ไพ่ตำแหน่งที่5ไพ่ราชาแห่งเหรียญเนี่ยมันบอกคุณเลยเนี่ยต่อไปเนี่ยของชาวราศีเมษมันโอเคนะมันสำเร็จอ่ะคือคุณวางแผนเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยคุณจะได้ดังคุณดังตั้งใจเลยกันเนี่ยประกอบกับไพ่ใบที่6เนี่ย ไพ่10เหรียญอีกคือชาวราศีเมษในเดือนนี้เป็นไพ่เหรียญที่โดดเด่นมากๆเลยสำเร็จครับคุณตอนเนี้ย คุณตั้งใจจะทำอะไรหนึ่งนะติดต่อการค้าการเจรจาหรือหนึ่ง จะต้องการ present งานให้กับทางผู้นำองค์กรระดับสูงในห้องประชุมอ่ะ present งานให้กับทางผู้บริหารเนี่ย ใช้คำว่าคุณจะเข้าตากรรมการดีกว่านะอย่างคุณมีโปรเจกต์อะไรคุณเสนอไว้เนี่ยอันนี้พูดทางด้านโปรเจกต์ในด้านของงานทางด้านของเอกชนวิสาหกิจก็ดีรัฐวิสาหกิจเนี่ย คุณจะได้รับการยอมรับของผู้บังคับบัญชาขั้นสูงของคุณนะเนี่ยคุณอาจจะได้เสนอโปรเจกต์ใหญ่ในที่ประชุม เป็นที่ยอมรับสำเร็จแล้วเนี่ย อาจจะได้เงินทุนมาก้อนหนึ่งเพื่อที่จะพัฒนาปรับปรุงองค์กรพัฒนา บริษัทพัฒนาการค้าการขาย พัฒนาการค้าการขายแล้วก็พัฒนาธุรกิจของท่านเนี่ยแล้วก็จะคอยเนี่ยไพ่ตำแหน่งที่10เนี่ยไพ่ใบที่6คือไพ่10เหรียญเนี่ย จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยให้ความช่วยเหลือด้วยด้านการเงินคอยดูว่ามีจริงไหมเนี่ยและไพ่10เหรียญเนี่ย มันบอกเลยว่าถ้าตอนนี้คุณมีที่มีทางอยู่นี่ขอ Admin ขอพูดหน่อยนะว่าที่มีที่มีทาง หรือมีทำเลที่ทางที่ต้องการจะปล่อยขายเนี่ยเก็งกำไรไว้เพื่อการปล่อยขายปล่อย ให้เช่าเนี่ยจะทำกำไรได้มหาศาลเลยนะในช่วงนี้ลองดูนะของคนที่มีที่มีทางที่เก็งกำไรไว้จะรอปล่อยในอนาคตอ่ะช่วงนี้ก็ลองดู นะเผื่อ ได้รับโชครับเงินมหาศาลช่วงนี้ การงานการเงินดีนะช่วงนี้ไปได้เลย แล้วก็พูดถึงเรื่องการศึกษาหน่อยนะของน้องๆนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่จบงานใหม่เนี่ยก็จะได้งานตามที่ต้องการในสายงานที่ท่านเรียนจบออกมา น้องๆที่ตั้งใจจะสอบเพื่อเรียนจบเพื่อทำทีสิสเนี่ยที่จะต้องการขอจบของอะไรนี่ก็จะจบนะครับการเรียนผ่านมาได้ดีแต่มันก็เกิดจากความพยายามเนี่ย ความมุ่งมั่นมุ่งมั่นของพวกท่าน ไปได้ครับตรงนี้ความไพ่10เหรียญอนาคตการเงินดีเนี่ยความรักนี่ก็จะค่อนข้างดีสมหวังเลยนะเพราะไพ่10เหรียญเนี่ยหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรการงานมั่นคงความรักก็สดใสความรักก็ตามมาครอบครัวเป็นสุข และไพ่ตรงนี้ผมบอกว่าไพ่10 เหรียญชาวราศีเมษมีโอกาสจะเจอ ความรักเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับหรือว่า เจอบุคคลเพื่อนต่างเพศมา พูดจาเจรจากันมาพูดคุยกันเกิดความรู้สึกชอบอกชอบใจกันมีโอกาสสานสัมพันธ์และพัฒนาไป ในความสัมพันธ์ที่สูงขึ้นได้ ต่อไปเรามาดูไพ่ใบที่7กันนะครับ ปัญหาแนวทางแก้ไขต่างๆ The Queen of the Swords ไพ่ราชินีแห่งดาบ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาเนี่ยต่างๆอุปสรรคของคุณน่ะให้คุณได้เรียนรู้หนึ่งและแก้ไข เรียนรู้เพื่อนำไปพัฒนาศักยภาพของตัวคุณเองให้เก่งขึ้นให้แกร่งขึ้นอย่างราชินีแห่งดาบเนี่ย ต้องบอกว่าหญิงแกร่งจับดาบฝ่าฟันฟาดฟันฟันฝ่าสู้ศัตรูเนี่ยเพื่อชัยชนะ แม้ว่าในอดีตที่ผ่านเนี่ยการต่อสู้ของคุณ ในชีวิตจริงๆเนี่ยมันจะเหน็ดเหนื่อยมากแต่สุดท้ายคุณก็จะฟันฝ่าไปได้ด้วยตัวคุณเองด้วยความพยายามแล้วก็จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ในอนาคตไพ่ใบที่8เนี่ย ไพ่เดอะสามเหรียญเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือการเงินจะเกิดการออกดอกออกผลการงานที่คุณทำเนี่ยจะเกิดการเข้าตา เกิดการเนี่ยเข้าไปอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้คุณมีความก้าวหน้าได้ช่วงนี้ดีนะ ของชาวราศีเมษถือว่าเป็นไพ่การเงินที่ดีมากๆเลยของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 นะครับ ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ดีมีการพูดคุยมีการเจรจากัน ไพ่สิบเหรียญมันบอกได้อย่างหนึ่งว่าอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์สำหรับบุคคลใดที่ยัง ไม่ได้แต่งงานนะใช้ชีวิตเป็นคนรักกันเนี่ยเหมือนศึกษาดูใจกันเนี่ยอาจจะมีการปรับพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นอาจจะมีการมั่นหมายกำหนดงานแต่งก็เป็นได้ไพ่สิบเหรียญเนี่ย อาจจะมีการมั่นหมายกำหนดงานแต่งในอนาคตก็เป็นได้หรือบุคคลที่ จีบกันยังเป็นแค่แฟนกันเนี่ยยังไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง มีความสัมพันธ์ที่สูงขึ้นไปวางแผนครอบครัวของชีวิตการเงินที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้เก็บหอมรอมริบใช้ มีรายรับมากกว่ารายจ่ายนะครับของชาวราศีเมษในเดือน กุมภาพันธ์ 2564 ความไม่คิดภายในใจที่ส่งผลกับอนาคตในข้างหน้านี้จะเป็นยังไงบ้างนะปัจจุบันและอนาคตความนึกคิดของท่าน The Magician ท่านเป็นคนที่หนึ่งมีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่มีคำพูดคำเจรจาโฆษณาประชาสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับใช้ไหมให้ถูกประโยชน์หนึ่งการเจรจาพาทีชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีวาทศิลป์ดีนะ เราเนี่ยปรากฏกับท่านเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มีความคิดที่สร้างสรรค์น่ะทำอะไรก็จะมีความคิดไหลเลื่อนตลอดเวลามีไอเดียใหม่ๆมาเสนอในที่ประชุมมีไอเดียใหม่ๆมาพัฒนาปรับปรุงองค์กรของท่านเองให้ มีความหลากหลายไม่ซ้ำซากจำเจทำให้ตัวของคุณเนี่ย ตัวคุณและก็องค์กรของคุณมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นถือว่าเนี่ยเดือนเมษายนเดือนชาวราศีเมษเดือนกุมภาพันธ์ปี64ไม่ได้มีไพ่เสียเลยนะ มีไพ่ดี มีไพ่ดีหมดอาจจะมีหนักที่ว่าไพ่ดาบราชินีแห่งดาบเนี่ยจะมีเหนื่อยหน่อย แล้วก็ไพ่ Page of Cups ไพ่เด็กสาวถือถ้วยเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยตรงนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปได้ นะครับแต่เรื่องที่ให้ระวังให้ดีเพราะว่าหนึ่งตอนนี้ท่านมีเครดิตเรื่องเงิน มีเครดิตทางสังคมเนี่ยพยายามอย่าไปเซ็นค้ำเอกสารเงินกู้ค้ำประกัน ให้ใครก็แล้วแต่ แม้กระทั่งค้ำประกันเรื่อง การรับคนเข้าทำงานเนี่ยต้องเซ็นค้ำเซ็นเอกสารค้ำเนี่ยพยายามถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับเพราะอาจจะมีการผิดพลาดได้ถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาล หรืออาจจะมีการผิดใจกันได้ ถ้าเลี่ยงได้พยายามเลี่ยงแล้วมาดูไพ่ใบสุดท้ายกันนะครับของชาวราศีเมษ ไพ่สองไม้เท้าเนี่ย การงานการสื่อสารทางไกลที่ติดต่อเอาไว้เนี่ยจะมีข่าวสารในทางไกลเข้ามา การติดต่อเรื่องงานเรื่องธุรกิจ หรือรอคอยตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยจะได้รับข่าวสารและเป็นข่าวดีด้วยนะ ของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564เนี่ยจะได้รับข่าวดีข่าวสารในทางไกล อาจจะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องเนี่ยไพ่สองไม้เท้าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมรดกนะอย่างหนึ่ง พยายามคอยดูเอาไว้ นะเหมือนรอคอยข่าวสารที่ท่านนี่ถ้าเป็นเรื่องงานการลงทุนอะไรเนี่ยมันจะเรียกว่าจะมีการออกดอกออกผลจะมีเงินทองเข้ามาให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยนะธุรกิจการเจรจาเจริญก้าวหน้าขึ้น สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าของชาวราศีเมษประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2564เนี่ย ในเดือนนี้ของชาวราศีเมษโดดเด่นมากด้านการเงินนะครับจะมีโชคลาภด้านการเงิน จะมีการพิจารณาการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่ถึงแม้ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานถ้าไม่ได้เลื่อนเนี่ยแต่จะมีการปรับเปลี่ยนเงินเดือนในฐานที่สูงขึ้นมากในระดับของผู้อาวุโสขององค์กรเลยหนึ่ง และอีกอย่างผมแนะนำนิดนึงนะ ชาวราศีเมษเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยพยายาม เข้าวัดเข้าวานิดนึงหรือไม่ทำบุญทำกุศลเนี่ย ทำบุญลงศพก็ได้ ทำบุญสังฆทานก็ได้ไหว้พระสวดมนต์อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยตัวท่านจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากเลย เพราะว่าเดือนนี้ เดือนกุมภาถือว่าเป็นเดือนของท่านเลย ถ้ามีอะไรก็รีบๆกอบโกยนะครับทำให้ดีแล้วก็ลองเสี่ยงโชคมานะอาจจะมีโชคลาภเดือนกุมภาพันธ์ในปี64นี้ด้วยเอาละครับ Admin ก็ขอจบคำทำนายของ ชาวราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2564 ในครั้งนี้นะครับก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่านยิ่งขึ้นไปครับสวัสดีครับ อันนี้ก็หลังจากดูดวงจบนะครับ Admin ก็จะขอแนะนำนิดนึงนะ สำหรับว่า ท่านใดก็แล้วแต่นะครับ สมาชิกในเพจที่ตอนนี้รู้สึกไม่สบายใจ มีความทุกข์กุ้มอกกุ้มใจนะครับ หาทางออกไม่ได้ Admin จะขอแนะนำเสมอว่าให้พยายามไหว้พระสวดมนต์นะครับ ตอนนี้ Admin ก็มีบทสวดครับของพระคาถามหาจักรพรรดินะครับ และก็วิธีอธิษฐานบารมีของหลวงตามาวัดถ้ำเมืองนะ ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูนะครับ แล้วก็จะมีแจกพระผงจักรพรรดิแล้วก็ลูกแก้วจักรพรรดิอันนี้แจกฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สมาชิกท่านใดก็แล้วแต่หรือผู้ที่รับชมเพจเนี่ยถ้าสนใจนะครับก็ inbox มาทางเพจ Dhamma Baramee ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรก็ถือว่าทาง Admin โม Admin โอ๊ตก็จะแจกตรงนี้เป็นธรรมทานให้กับทางเหล่าสมาชิกเพจ แล้วก็ กัลยาณมิตรทุกท่านได้ติดตามได้นำไปสวดเพื่อ เสริมสร้างบารมีและอธิษฐานบารมีก็ ขอให้มีความสุขนะครับ สิ่งใดที่ไม่ดีได้เข้ามาก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านและผู้ติดตามเพจทุกท่านก็ประสบพบเจอสิ่งที่ดีครับ ขอบคุณครับ